โตเกียวในมุมสูง ขนาดมีเมฆหมอกทุกคนมันยังสวยเลยจุดวัดใจจุดวัดใจกล้าเดินไหมกล้าเดินไหมไหวเปล่า โอ้นี่ครับเดินเพลินๆกันทุกคนบรรยากาศดีทุกคนนี่ร้านนี้เลยอิซากายงซากายะนะมีซูชิซาซิมิอิซากายะนะปิ้งย่างเนื้อย่างอยู่นี่เลยครับเป็นถนนที่เดินได้เรื่อยๆนะทุกคนร้านนี้ร้านนี้คนไทยมาเยอะนะครับมีภาษาไทยแล้วทุกคนคำไป มันมาแล้วก็ทุกคนซาซิมิเพื่อนๆคิดว่านี่ใหญ่ยังนิดยังธรรมดานะยังยังดูของใหญ่ของใหญ่มันอยู่นี่นี่ของแท้นี่ โบนี้เลยทุกคน Morning วันที่สามที่ญี่ปุ่นนะค้รับเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวในโตเกียวกันนะเดี๋ยวไปเริ่มที่ตลาดปลาสึกิจินะครับเดี๋ยวไปดูนะว่าตลาดปลายามเช้าจะมีอะไรให้เราทานบ้างอยากกินอะไร
เย ซูชิแล้วก็ซาซิมิ
ซูชิซาชิมิอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า
วู้ ฮู้
ปลาจะสดแค่ไหนดิ้นดิ้นไหมดึกดึกไหมดึกดึกไหมโอเคเดี๋ยวเจอกันที่สึกิจิครับผม
วู้ฮู้
ครับเราถึงจุดหมายปลายทางแรกในวันนี้แล้วครับเห็นเขาหลังไหมครับนี่คือ Tokyo Sky Tree นะครับว้าวเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับไปดูวิวโตเกียวในมุมสูงกันนะครับใครมาโตเกียวก็ต้องมาจุดแลนด์มาร์คตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปซื้อตั๋วกันครับแล้วขึ้นไปชมกันว่าในวันที่อึมครึมแบบนี้จะเห็นอะไรได้บ้างนะครับไป let's go ครับ เราเดินเข้ามานะครับที่ขายตั๋วจะอยู่บริเวณชั้นสี่นะครับผมเคาน์เตอร์ ticket นะเอานี่เลย นี่นะครับนี่เห็นไหม เห็นเลย Tokyo Sky Tree ticket อยู่ที่ สี่ เอฟ นะครับป้า let's go เดินตามทางมาเรื่อยๆนะครับไปทางไหนก็จะมีป้ายไว้ชัดเจนนะนี่ โตเกียว Sky Tree เดินตามทางมาทุกคนออกมานะครับแล้วก็วนมาซื้อตั๋วอีกฝั่งหนึ่งนะทุกคนตามป้ายไปเลยนะครับทุกคน โอ้ทุกคนครับนี่คือคิวซื้อตั๋วนะทุกคนตรงนี้ก็จะมีแอนิเมชันฉายให้เราดูนะครับเราจะซื้อตั๋วเราได้ขึ้นกันตอนกี่โมงทุกคนเราเวลารอนานไม่นานเดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยทุกคนคนอาจจะเยอะได้เลยตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงห้าสิบเจ็ด อ่ะ สิบโมงก็ได้เดี๋ยวดูนะครับว่าเราซื้อตั๋วเสร็จได้ขึ้นตอนกี่โมงนะครับ โอ้คนเพียบนะครับสุดท้ายก็มาจองคิวออนไลน์นะทุกคนก็จะได้รอบ สิบโมงเดี๋ยวเราไป print ticket กันนะครับรอสักครู่ทุกคนครับวิธีการจองนะเราจองกันอย่างนี้นะทุกคนนะเราทำวิธีนี้นะเราไปสแกนนี่ คิว อาร์ code นะครับคือของที่นี่นะ Tokyo Sky Tree นะครับแล้วก็เข้าไป Booking วันที่เราต้องการได้เลยนะครับมีรอบด้วยนะเอารอบไหนก็กดได้เลยครับแล้วก็เลือกได้เลยว่าอยากได้เป็น combo หรือว่าเป็น deck เฉยๆหรืออยากขึ้นไปชั้นสูงสุดมีจำนวนกี่คน แล้วกดเลือกได้เลยนะครับ คนหนึ่ง สองพันหกร้อย เยนนะครับ เด็กก็ หนึ่งพัน เยน แล้วเรากดจองปุ๊บ แล้วเราก็เอาที่ ticket เนี่ยมาให้พนักงานด้านหน้านะ ก็จะมีพนักงานต้อนรับอยู่ แล้วก็บอกเขาว่าตรงนี้ตัดบัตรให้เรียบร้อย เราจองไว้รอบนี้เขาก็จะให้เรามาตามลายนะครับ ถ้าใครจองมาจะมา row สีแดงนะนี่ สีแดง ถ้าคนที่ไม่ได้จองมานะครับ จะเป็น row สีน้ำเงินนะทุกคน ก็ต่อคิวรอกันไปนะครับ ถ้าคนเยอะก็อาจจะได้ขึ้นช้านะครับทุกคน แต่เราจองมาได้คิวแน่นอนนะครับ ตอนรอบนั้นๆ ทุกคนครับตรงนี้เป็นบริเวณเคาน์เตอร์ ticket นะครับ จุดจำหน่ายจะมี สิบสาม เคาน์เตอร์นะทุกคน เราแนะนำนะครับจองมาก่อนเราจะได้เข้าเครื่องตู้แดงนะครับ เอา คิว อาร์ สแกนปุ๊บเราก็ได้ ticket แล้วก็เดินไปขึ้นได้เลยนะครับ เอา คิว อาร์ ที่ได้นะครับ สแกนแล้วก็กดโอเคเลย แล้วตั๋วมันก็จะไหลออกมานะครับอ่ามาแล้วนี่ตั๋วไหลออกมาตรงนี้นะครับนี่เรียบร้อยนะครับ เรารับตั๋วแล้วเราก็เดินไปขึ้น Tokyo Skytree ได้เลยนะครับ ทุกคนครับเขาเขาจะให้เป็นสติกเกอร์มาให้ด้วยนะ เป็นของฝากกลับบ้านนะนี่เลยพอสแกนปัดผ่านเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือลิฟต์นะครับ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปข้างบนนะรอรอบนะครับอ่ะไปแล้วครับ เราถึงแล้วครับทุกคนครับ บริเวณนี้นะครับได้ดูโตเกียวในมุมสูง ขนาดมีเมฆหมอกนะทุกคนมันยังสวยเลย เขาบอกนะครับทุกคนขึ้นมา Tokyo Skytree ในวันอากาศดีๆ คุณจะเห็นมิสเตอร์ฟูจินะครับ แต่ละจุดที่น่าสนใจนี่ครับทางที่ต่างๆเขาก็จะมีเป็นจอ แอล อี ดี ระบุไว้นะครับว่ามี location อะไรที่น่าสนใจในแต่ละทิศแต่ละทางนะครับ มีบนจอ แอล อี ดี นี่เลยนะครับ เรารอบเลยนะครับทุกคนเนี่ย ก็จะเป็นทรงกลมนะครับ เราก็สามารถเดินได้รอบเลยนะวนขวาจากกี่รอบก็เลือกคุณเลยเอาเลยนะครับ ด้านบนนี้ก็จะมีร้านเป็นคาเฟ่นะครับ ขายกาแฟกาแฟ ขายน้ำ ขายเครื่องดื่มนะทุกคน ซื้อเสร็จปุ๊บไปนั่งเป็น private seat รอตรงนู้นได้เลยนะครับนี่ไม่ได้นั่งนะยืนนะทุกคนยืนเป็นวิว private ในโซนคาเฟ่ตรงนี้นะครับ ราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่นะทุกคน ห้าร้อยเยนหกร้อยเยนตรงนี้ก็จะเป็นแมสคอตนะครับของ Tokyo Skytree นะครับ ก็จะมีน้องเป็ดน้องผู้หญิงและตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยอ่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดนะครับเป็นตัวแอนิเมชันนะครับชื่อดังของญี่ปุ่นนะครับยูยิสึนะครับตรงนี้นะครับให้ถ่ายถ่ายรูปกันได้นะครับแล้วก็จะมี prop ต่างๆที่เขาเตรียมไว้ให้เราถ่ายรูปนะครับทุกคนบริเวณชั้นนี้ก็จะมีห้องนงห้องน้ำให้บริการนะครับนี่ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีส่วนเพิ่มเติมที่เป็น option ที่เพื่อนๆสามารถซื้อตั๋วเพิ่มได้นะครับในการขึ้นไปจุดสูงสุดมากกว่านี้นะครับแต่ก็ต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับทุกคนแต่พอดีว่าวันนี้เมฆหมอกมันเยอะนะไม่รู้ขึ้นไปจะไปเห็นอะไรก็เลยไม่ได้ซื้อตั๋ว option เสริมขึ้นไปนะครับเดี๋ยวผมไปทำสรุปให้นะครับว่าราคาค่าใช้จ่ายหรือว่าตั๋วต่างๆเนี่ยราคาเท่าไหร่เดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับทุกคนแล้วก็แปะลิงก์ในการซื้อตั๋วออนไลน์ไว้ให้ใน description ด้วยนะครับเราเดินรอบตรงนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับไม่เกิน ห้าถึงสิบ นาทีก็เดินครบรอบแล้วนะครับเป็นรอบเล็กๆแล้วก็จะมีคนอยู่ตามกระจกตรงนี้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะทุกคน คนครับอย่างที่บอกนะครับเราอยู่ที่ความสูงระดับสามร้อยห้าสิบเมตรนะครับอยู่ตรงนี้นะที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับเราสามารถขึ้นไปได้จนถึงสี่ร้อยห้าสิบเมตรด้านบนนะครับทุกคนอย่างที่เห็นป้ายนี่ครับโดยสารลิฟต์ตัวนี้นะครับข้างบนก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะแต่ต้องเสียตังค์เพิ่มเป็น option พิเศษนะครับหรือจะซื้อซื้อตั๋ว combo ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาเลยก็ได้นะครับมาเดินรอบนี้ปุ๊บแล้วก็มาขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งครับไปดู observation deck ข้างบนอีกจุดหนึ่งที่สูงกว่าตรงนี้นะแต่ทุกคนดูสภาพอากาศตอนนี้ก่อนดู ขึ้นไปก็ไม่เห็นอะไรครับผมก็เลยไม่ซื้อตั๋วนะขออนุญาต ทุกคนครับเราลงบันไดเลื่อนตรงนี้ลงมานะครับมาถึงอีกฟลอร์หนึ่งนะตรงบริเวณนี้นะครับสูงสามร้อยสี่สิบห้าเมตรลงมาห้าเมตรนะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็น Sky Tree Shop บริเวณตรงนี้นะครับลงลิฟต์มาอีกชั้นหนึ่งนะตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ Sky Tree Cafe นะมีอาหารเมนูอยู่ตามนี้นะครับเรามาที่ Glass Floor นะครับทุกคนจุดวัดใจจุดวัดใจกล้าเดินไหมกล้าเดินไหมไหวเปล่า <laughs> เสียวไหมเสียวไหม เฮ้ยทุกคนครับดูครับยืนอยู่อะไรกันครับเฮ้ย โอ้ ทุกคนครับเรามาถ่ายรูปตรงจุดจุดนี้นะครับกับมุมตรงนี้นะเขาให้เขาถ่ายให้เรียบร้อยปุ๊บถ่ายรูปออกมาปุ๊บแล้วก็เดินออกมาจนถึงตรงนี้นะครับเป็น photo counter นะแล้วเขาก็จะถ่ายรูปเราที่เห็นวิวสวยๆตรงนี้นะครับรูปใบละ หนึ่งพันห้าร้อย เยนนะครับถ้าเป็นกรอบรูปแบบนี้ก็ สองพันแปดร้อย เยนนะครับแล้วแต่เลือกเอาเลยหรือจะไม่รับก็ได้นะครับแต่เขาก็ถ่ายรูปให้เราฟรีหนึ่งรูปอยู่แล้วนะครับในมือถืออันนี้ก็เป็นบริการอีกบริการหนึ่งของเขานะครับน่าสนใจมากไปเดินทางเดินกระจกก็สนุกมากเลยทุกคนนะครับอ่ะเรียบร้อยครับนี่ก็คือทั้งหมดของ Tokyo Sky Tree ที่ผมพาทุกคนมานะครับเดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันต่อไปเที่ยวจุดอื่นกันต่อนะครับเดี๋ยวตามกันมานะครับ เดี๋ยวเรากำลังไปที่ห้าแยกชิบูย่านะทุกคนแต่ตอนนี้ดูคนก่อนถึงห้าแยกไปก่อนนะดูโอ้โห เป็นหนอนไปดูห้าแยกชิบูย่าจากวิวในรถกันดีกว่าครับไปครับ เรียบร้อยครับทุกคนวิวห้าแยกชิบูย่าจากในรถนะครับแปลกตาดีนะครับแต่ก็เยอะมากฝนตกก็ยังมากันนะเดี๋ยวผมก็มาครับผม ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ตลาดอาเมโยโกโยโกะนะครับที่ Ueno นะทุกคนทุกคนครับพอดีตอนนี้ฝนมันตกนะครับก็เลย plan ที่เรา plan ไว้ก็ผิดพลาดไปหมดเลยครับหลายๆคนผู้ใหญ่เขาก็ไม่อยากเดินนะเขาไปผู้ไปส่งโรงแรมแล้วก็ออกมาเดินนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็น Ueno นะครับซ้ายขวาของเราก็จะเป็นร้านขายของตลอดแนวนะครับเดี๋ยวเราลองไปเดินดูว่ามีอะไรน่าสนใจในตลาดแถวนี้บ้างนะครับอันนี้คือร้านทาโกยากินะครับมินาโตยะนะครับโหคนกินเต็มร้านเลยครับทุกคนประเด็นคือเสื้อผ้าในนี้ครับถ้าไม่ใช่พวก เอ บี ซี Mart มันจะมีอยู่หลายร้านมากมันจะมีร้านแบบเล็กๆน้อยๆร้านแบบทั่วๆไปที่เขียนราคาลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี Nike Adidas อยู่ข้างในพูดตรงครับไม่การันตีเลยว่ามันชัวร์ไหมว่ามันจะแท้หรือไม่แท้นะ เอ บี ซี Mart อย่างเงี้ยซื้อได้ครับแต่ถ้าเป็นร้านอื่นๆก็ดูดีๆนะครับดูดีๆนี่ครับร้าน เอ บี ซี Mart รองเท้าเต็มไปหมดทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตแวะเข้าไปดูนิดนึงก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เยนทุกคนทั่วๆไปราคาก็เท่ากันในห้างเมื่อกี้นี้ก็ดูนะครับถ้าถูกใจราคาถูกก็ซื้อได้เลยนะครับไปกันต่อนะครับไทโตะ Station นะครับข้างในก็เป็นปาจิงโกะเครื่องเล่นเกมนะข้างในนะทุกคนก็จะมีเสื้อผ้าสลับกับร้านขายอาหารนะครับ ร้านแบรนด์เนมก็มีนะไดโกกุยะแบรนด์กันนี่แล้วก็เป็นร้านกินดื่มแอลกอฮอล์อยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่อันนี้กำลังฮิตทุกคนทางฮูลูแต่นี่จะเป็นแอปเปิลแบบเชื่อมน้ำตาลแบบลูกบึ้มๆอยู่นี่เลยนะครับ ร้อยเยนบริเวณด้านหลังทุกคนเห็นไหมครับแล้วจะมีถนนสองสายทุกคนเดินได้ทั้งสองทางนะครับเดี๋ยวก็จะไปทะลุถนนเส้นหลังเหมือนกันนะผมพาทุกคนมาเดินรีวิวผ่านๆให้ดูนะว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเนี่ยครับร้านอิซากายะนี่ กิน คนทำงานออกมาก็มากินกันตรงนี้นะ ร้านข้าวร้านอาหารซูชิซาซิมินี่ครับเดินเพลินๆกันทุกคนบรรยากาศดีทุกคนนี่ร้านนี้เลยอิซากายงซากายะนะมีซูชิซาซิมิอิซากายะนะปิ้งย่างเนื้อย่างอยู่นี่เลยครับแล้วก็ร้านยืนกินเพียบครับทุกคนเป็นถนนที่เดินได้เรื่อยๆนะทุกคนมีเวลาก็อย่าพลาดนะครับร้านนี้ร้านนี้คนไทยมาเยอะนะครับนี่เลยก็จะขายตั้งแต่เช้านะเป็นซูชิซาซิมิข้าวหน้าต่างๆนะมีภาษาไทยแล้วทุกคนนี่ครับทุกคนครับนี่คือตึกยูนิโคลนะครับนี่ฝั่งตรงข้ามตึกนี้นะครับทุกคนก็คือตลาดอาเมโยโกะโยโกะนะเข้าประตูนี้ก็ได้นะหรือจะไปเข้าตรงนู้นก็ได้มีซอยนะครับข้างๆกันสามารถเดินทะลุกันได้หมดนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับไวๆควิกๆนะครับเดินตอนบรรยากาศช่วงเย็นๆสักสี่ห้าโมงนะครับบรรยากาศเป็นแบบนี้นะทุกคนตามนี้ครับแล้วเจอกันเดี๋ยวสถานที่ต่อไปผมพาทุกคนไปไหนนั้นต่างกันมานะครับ ทุกคนครับบิวพาทุกคนมาทานอาหารเย็นที่ย่านอาซากุสะนะครับทุกคนร้านนี้เลยครับไอโซมารุนะครับอิซากายะนะครับทุกคนตรงนี้เป็นอุโมงค์นะทุกคนถนนคนเดินนะแล้วก็มีร้านอาหารอยู่ซ้ายขวามากมายนะเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่าอร่อยแค่ไหนคนครับและร้านข้างหลังนี้คือ Isomaru Suisan นะครับที่อาซากุสะร้านนี้เลยไปดูครับว่าข้างในอร่อยแค่ไหนมีเมนูอะไรน่าสนใจครับไปครับเปิดเที่ยงถึงสามทุ่มครึ่งนะทุกคนเวลาตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งยา Let's go let's go คนครับที่นี่เขามีเซตเมนูนะ เซตใหญ่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย เยนนะครับ เป็นเซตนี้เลยนะครับ มี king crab ด้วยนะ มีปลาไหลนะซาซิมิเซต แล้วก็มีเซตปิ้งย่างตรงนี้นะครับ แล้วก็เซตที่สองเราสั่งเซตนี้ไปนะครับทุกคน มีซาซิมิปลาไหล แล้วก็เซตปิ้งย่างนะครับหนึ่งเซตนี่เลย แล้วก็สั่งพวกข้าวหน้าด้งอะไรต่างๆ ไปนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอาหารที่สั่งไปเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็สั่งซาซิมิเซตใหญ่ไปอีกเซตหนึ่งนี่ อันนี้เลยเบิ่มๆเลยเนี่ยมีหลากหลายเมนูนะครับ เดี๋ยวรอของมานะครับ แล้วมาดูว่าน่ากินแค่ไหนไอโซ มารุ yes คำไป
เขา ไม่เขาเสิร์ฟผิดโต๊ะหรือเปล่า
อืม
คนกดต้องถามคนกดต้องดูในออเดอร์
มันมาแล้วก็ทุกคนซาซิมิ เพื่อนๆคิดว่านี่ใหญ่ยังนิดยังธรรมดานะยังยังดูของใหญ่ของใหญ่มันอยู่นี่ นี่ของแท้นี่ โบนี้เลยทุกคนเดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มกันต่อเลยครับ ไปลุย ทุกคนเนื้อปู king crab 阿拉斯ก้าโอ้โห เรียบร้อยนะครับกับร้านนี้ไอโซมารุอาซากุสะร้านนี้อร่อยกินกี่ทีก็อร่อยก็ทุกคนแนะนำร้านนี้มาให้ได้ครับเรียบบุตรขาปูยักษ์ซาซิมิปิ้งย่างมันเด็ดจริงๆครับทุกคนไม่ได้โอเวอร์เกินจริงอยากให้มาลองกันร้านนี้แนะนำการุตีไอโซมารุอาซากุสะ ทุกคนมาเจอร้านกงชาอยู่ที่ญี่ปุ่นทุกคนลองหน่อยดิ milk tea เย่ ice อ่า แอล วัน medium วันเรียบร้อยนะครับ ร้านประจำของเรานะครับอร่อยชอบรสชาติดีแนะนำมีฮ่องกงก็ทานร้านนี้เจอก็กิน <laughs> ทุกคนครับเรียบร้อยนี่ก็คือเช้าวันสุดท้ายของทริปเรียบร้อยนะครับเรากำลังจะเดินทางไปขึ้นเครื่องบินที่สนามบินนาริตะแล้วนะครับเรากำลังรอรถตู้ของเรามารับนะครับทุกคนเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทริปทั้งหมดที่เราพาทุกคนมาเที่ยวในโตเกียวในครั้งนี้เป็นผู้ประสบภัยกึ่งๆนักท่องเที่ยวนะทุกคนแล้วก็มีฝนตกนะมันก็สวยไปอีกแบบนะครับญี่ปุ่นยามฝนตกนะครับทุกคนบรรยากาศก็สวยงามที่เห็นนะครับเห็นทิวเขาเห็นก้อนเมฆเห็นสายหมอกนะครับทุกคนบรรยากาศเป็นอย่างไรสนุกสนานแค่ไหนเพื่อนๆฝากคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันที่สนามบินแล้วครับรถตู้มาแล้วทุกคนไปครับออกเดินทางได้กลับสู่กรุงเทพครับผม ทุกคนครับตอนนี้เราเดินทางถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือพี่หนุ่มนะครับที่คอยดูแลเราตลอดทริปนี้นะครับพี่หนุ่มครับฝากหน่อยครับว่าติดต่อพี่อะไรยังไงเผื่อเพื่อนๆจะจะมาเที่ยวจะได้ติดต่อพี่หนุ่มได้ครับพี่
ในเพจ Facebook เที่ยวญี่ปุ่นไว้ใจผมหรือนักล่าเงินเยนนะครับ
อ่าเที่ยวญี่ปุ่นไว้ใจผมหรือนักล่าเงินเยนติดต่อพี่เข้ามาได้นะครับค่ารถค่าอะไรคุยกับพี่เขาได้เลยช่วยวางแผนการเดินทางต่างๆในญี่ปุ่นเหนือจรดใต้นะโอซาก้าฮอกไกโดทุกที่ที่ที่รถไปถึงพี่เขาดูแลได้หมดนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่หนุ่มมากครับพี่ขอบคุณนะครับแล้วเจอกันในโอกาสหน้านะครับเราเดินทางกลับบ้านแล้วบ๊ายบาย
อย่างไรก็ขอกำลังใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนลิงไมบอกกริ๊ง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 นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่มาจากช่อง Bill Together จะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันในคลิปถัดๆไป ขอบคุณครับ